ถ้าผู้หญิงทำสิ่งดีๆให้นะคะ บางทีผู้ชายส่วนใหญ่เรามักจะเฉยๆ เราไม่ชม เราไม่เอ่อทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเราซาบใจเอ่อซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เขาทำให้นึกออกไหมเราจะเฉยๆซะมากกว่า เราจะไม่ค่อย appreciate กับมันนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ครูจะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกท้อเหมือนกันถูกไหมรู้สึกว่าเออทำไปก็ไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมาเลย บางทีเนี่ยคุณไม่ต้องให้รางวัลอะไรเขานะคะ แต่ว่าขอแค่ให้เราแบบเออแสดงอะไรที่มันเป็นการซาบซึ้งใจออกไปอ่ะเขาก็โอเคแล้วเนาะสมมุติไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าผู้หญิงต้องทนกับคุณมากๆเลยหรือว่าต้องทนกับสถานการณ์ที่คาดกันไม่ถึงอ่ะแล้วแบบเออเขาก็อดทนกับคุณเขาก็เข้าใจคุณเขาก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาแบบจนจนเสร็จเรื่องนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาไม่ต้องน่ารักกับคุณก็ได้เขาไม่ต้องทนกับคุณก็ได้แต่เขาเลือกที่จะเป็นคนน่ารักกับคุณอ่ะถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นมันผ่านมาได้ด้วยดีเนี่ยเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราควรจะขอบคุณเขานะคะให้เขารู้ว่าเอ่อคุณ appreciate กับมันอ่ะคุณซาบซึ้งใจกับมันอ่ะยกตัวอย่างคำพูดให้นะเวลาคุณผ่านสถานการณ์แบบนี้มาด้วยกันนะคะเช่นขอบคุณมากเลยนะที่แบบวันนี้เข้าใจผมมากๆเลยคุณจริงๆที่คุณอยู่ข้างๆกับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไงแสดงความซาบซึ้งใจแล้วหรือว่าวันนี้พี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะที่เราน่ารักมากๆเลยถ้าเกิดว่าเอ่อไม่ได้เราอยู่วันนี้ที่อยู่ข้างๆเนี่ยบางทีพี่อาจจะแก้ปัญหาสถานการณ์เหล่านี้ไปไม่ได้นะคะคำพูดแบบนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกเขาคือคนสำคัญเอ่อแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาภาคภูมิใจในตัวเองอะที่เขาฝ่าฟันอุปสรรคกับคุณมาได้ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือว่ามันดีนะมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณก็เห็นแล้วก็สังเกตไงว่าเออเธอก็ทนนะเธอก็เอ่อเป็นคนน่ารักเพื่อคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งเหล่านี้ขาดไม่ได้เลยนะการพูดการชื่นชมนะคะมันจะทำให้คนคนหนึ่งอ่ะเขาอยากอยู่กับคุณไปอีกนานแสนนานเลยแล้วมันจะสร้างความประทับใจแล้วก็รั้งหัวใจเขาไว้ได้นะคะอ่ะผู้ชายคนไหนที่อยากจะได้ตัวอย่างประโยคนะคะในสถานการณ์ที่เอาไว้ใช้ในชีวิตจริงนะคะครูเกตได้ทำอีบุ๊กอันนี้ไว้ให้นะคะชื่อว่าห้าร้อยประโยคพูดให้ผู้หญิงหลงรักซึ่งอันเนี้ยจะเอ่อ ให้สถานการณ์ที่มันหลากหลายมากนะคะไปซื้อของด้วยกันอย่างเงี้ยต้องชวนคุยอะไรกันยังไง นั่งรถไปด้วยกันต้องพูดอะไรกันบ้างนะคะไปทำบุญอย่างเงี้ยอ่ะไปทำบุญต้องพูดอะไร <laughs> บางทีแบบว่าเออไปยืนนิ่งอยู่มันก็ไม่โอเคใช่ไหมมันกลายเป็นความน่าเบื่อหรือชวนเขาไปออกเดทต้องพูดอะไรกันบ้างไปร้านอาหารไปอยู่ตามร้านกาแฟนะคะชวนเขาไปงานปาร์ตี้หรือว่าไปนั่งดื่มอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดอะไรกันบ้างบางทีเนี่ยการที่เราเป็นคนพูดไม่เก่งอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้แบบตรงใจนึกออกไหมเราจะพูดเราต้องสื่อสารให้เขาประทับใจเราด้วยนะคะอ่ะอีบุ๊กอันนี้นะคะ เราสามารถกดอ่านเป็นภาพได้เลยทางโทรศัพท์ หรือให้ครูเกรซส่งไปทาง อีเมลก็ได้นะคะราคาเต็มนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับใครที่อยากจะได้อีบุ๊กตัวอย่างประโยคเหล่านี้ในการไปพูดคุยกับผู้หญิงนะคะครูเกรซจะให้โปรเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะสำหรับช่องทาง TikTok นะคะ ใครที่อยากจะได้อีบุ๊กนะคะ ห้าร้อย ประโยคพูดให้ผู้หญิงหลงรักนะคะ สามารถกดสั่งที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนกดสั่งแล้วเนาะรอรับพัสดุจากทีมงานครูเกรซหน่อยนะคะ แล้วจะ มีเอกสารให้กับพวกเราเนี่ยเปิดเพื่อที่จะขอนะคะรับอีบุ๊กจากทีมงาน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆทำไม่ยากเลยนะคะ ก็กดจิ้มได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวก็ไปเรียนรู้กันว่าวิธีการพูดให้ผู้หญิงหลงรักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีสถานการณ์ให้พวกเราเยอะมากๆเลยเนาะโอเคค่ะ ขอให้สนุกกับการเรียนรู้นะคะ